สวัสดีท่านผู้ชม FC ผมสวัสดียามเที่ยงครับวันนี้เราก็อยู่กันที่หมายนะครับ แม่น้ำนะครับหมายนี้เขาเรียกว่าชุมะตูมนะครับหมายที่ผมเคยมาตกปลาแล้วได้ปลากระมังเยอะมากมายช่วงหนึ่งแล้วก็ FC ตามมาตกกันเต็มเลยครับปลาหมดเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อตกกันจนหมดได้นะครับก็ปลามันเข้าเป็นช่วงๆครับไม่มีอะไรหรอกนะครับก็ นี่น่าจะได้ถึงฤดูนะครับก่อนเที่ยง50นาทีครับวันพฤหัสที่10มีนาคมครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมมาตกเบ็ดฝรั่งมั่งนะครับซึ่งเมื่อวานก็ผมมาเทสแล้วแหละหนึ่งวันเมื่อวานน้ำไม่ก็แรงนะครับแล้วก็ไม่ได้อะไรมา <laughs> หิ้วเบ็ดมาจากบ้านแม่นะครับซึ่งมันเป็นเบ็ดที่ตกปลานิลนะแต่กลัวลูกเล็กๆก็ต้านน้ำไม่ไหวมันกิ้งนะครับก็เลยไปตกอยู่ที่ท่าผู้ใหญ่มันก็ได้แค่ปลาตะโกกน้อยๆครับท่าผู้ใหญ่ครับมันเคี่ยวกับท่านั้นก็เดี๋ยวเรามาตกตรงนี้ที่เดิมนะครับเมื่อวานเวียงไปแล้วมันปลาดึงแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ตัวนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตะกั่วใหม่แล้วก็ใช้ตะกร้อ เบอร์17มั้งตะกร้อสำเร็จครับง่ายๆเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ตกเราก็เลยซื้อสำเร็จมาเลย ประมาณนี้เบอร์17เบอร์7ก็เบอร์7นะครับ ครับตะกร้อสำเร็จเนี่ยประมาณนี้นะครับผม2คันพอนะครับเดี๋ยวดูผลงานแล้วกันนะโอเคก็เหยื่อนะครับ ผสมมาจากบ้านนะครับ เป็นเหยื่อลำเน้นเป็นลำนะครับลำขนมปังแล้วก็มะขวิดนะครับ ที่สำคัญผมใส่น้ำลูกยอผสมไปด้วยนะครับก็เมื่อวาน ก็โอเคแล้วนะวันนี้ผมไปปั่นนะไปปั่นให้ละเอียดแล้วก็ ใส่น้ำลูกยอเพิ่มมาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูผลงานกันแล้วกันแค่นี้พอนะแต่มันมีแค่2คันนี้นะ เหยื่อแค่นี้ก็พอละ จัดไป เคยใช้แต่เบ็ดผูกเองครับเบ็ด2ตัว3ตัวนะครับ นี่5ตัว <laughs> ไปตีไปก่อน ตีไปไกลสุดท้ายก็มารวมอยู่ข้างมาเดิมครับ นั้นอัพไซส์ตะกั่วมาแล้ว เฮ้ย น้ำหรือปลา อันนี้น่าจะเป็นปลานะ ดึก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 นี่น่าจะเป็นปลานะครับ ไม่น่าจะเป็นน้ำหรอก อ๊บอ๊บ ตัวนี้เป็นเบอร์น่าจะเป็นเบอร์10นะ อันหนึ่งเบอร์7อันนี้น่าจะเป็นเบอร์10มีแต้มแล้วครับแต้มแรก เชบเชบเชบแสดงว่าเหยื่อเราเด็ดพอสมควรนะครับ ปลานี่ครับผมเย่ ถือกล้องหน่อย นี่ครับไซส์โอเคนะ แต้มแรกมาแล้ว กิ้งไปเสียหาย มันจะตีไปไกลไม่มีประโยชน์เลย เขาไม่อยู่ข้างหมดเลย อยู่ตรงนี้หมดเลย ไม่ work เลยครับ อันนี้เหยื่อนะจะหมดอะไรกิ้งไปกิ้งมา แล้วก็น่าจะพันกันด้วยแหละ น่าจะพันกันด้วยครับ ไม่ work เลย กลัวลูกขนาดนี้ยังเอาไม่อยู่ครับ โอ้ยย้ายที่ดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว หรือเราตีใกล้ๆดูเพื่อไม่กิ้งนะตีใกล้ๆดูก็ได้ ตีใกล้ๆดูอีกสักไม้แล้วกัน ปลาอะไรมันจะมาอยู่ข้างๆวะ เอามาเครื่องมันใกล้ๆนี่นะครับ ใกล้จะได้ไม่กิ้ง แฟบ ไม่อะ ไปไหนเสียเครื่องอยู่แค่นี้ เอ๊ะใกล้ๆก็มีปลากินเว้ย อยู่ใกล้ๆครับมีปลากินเหมือนกัน อ้าวมันมาเบาแท้ มีหรือเปล่าเบาแท้ มีครับผม นี่กำลังใช้ฟัง ตีใช้ฟังเลย ครับ ตีใกล้นี่เอง น้ำลงครับลงเรื่อยๆเลยนี่ อ๋อ โอเค ปลากินไม่ไกลปลากินไม่ไกล แค่นี้เอง มาแล้วมาแล้ว ปลารับแขกครับปลารับแขก นี่ไซส์สวยนะครับตัวนี้ได้ทอดนะ นี่ครับได้ทอดนะครับนี่ครับ กินตะกร้อเบอร์7นะ เป็นเรื่องเหมือนกันแต่ก็สำเร็จ ง่ายๆ โอ้ยไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมตั้งแต่บ่าย 2:30นะครับที่ได้มา เฮ้ย เสียงวะเดี๋ยวเราเตะโอ้นึกว่าปลาดึง ตั้งแต่บ่าย 2:30ครับที่ได้มา3ตัวนะครับ ก็กล่าวว่าจะเอาอีกตัวหนึ่งพอแล้วกลับบ้านนะครับจนตอนนี้ครับ 4 โมงเย็นนะครับเปลี่ยนไป2ไม้ครับไม่มีดึงเลยนะครับ ก็ได้แค่นี้แหละ3แต้มนะครับ แปลกมากครับเดี๋ยวนี้หาปลายากมากนะครับจำได้ว่าตอนผมทำคลิปใหม่ๆนะครับแม้แต่เบ็ดไม้ไผ่ครับย้อนตามแม่น้ำครับตกปลาต้อยนกเขาครับตรงไหนมันก็มีปลานะเดี๋ยวนี้ ตกให้ตายไงก็ไม่ได้ปลาครับแห่วานยังไม่เคยได้เลย มาตกแต่ก็งานเก่าๆแล้วหมายนี้ครับที่เคยได้ปลากระมังเยอะแยะนะครับตกได้ปลาพรมตอนนั้นก็ปลาพรมทำไม่เป็นครับก็ปล่อยหมดก็โดนด่าไปเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเรามาไว้มันไว้ในเนี้ยรวมๆกันแล้วก็ปล่อยก็โดนด่าไปตอนนั้นทำไม่เป็นนะครับตอนนี้ทำกินเป็นแล้วอยากได้แต่ก็ไม่มีแล้วไม่รู้ไปไหนหมดนะครับเนี่ยวันนี้ตั้งใจมาเอาปลาพรมเลยได้มา3แต้มแค่นี้นะครับก็ง่ายๆนะปลาตะเพียนปลากระมังนะครับก็เอาไปทำแล้วก็บ้างนะครับ แค่นั้นเองทอด ให้กรอบเลยนะครับแล้วก็ซอยพริก ใส่น้ำปลา มะนาว แค่นี้ครับกับข้าวร้อนๆแค่นี้ก็โอเคนะครับผม <laughs> ไปกลับบ้านดีกว่าง่ายๆครับวันนี้ครับ3แต้มพอได้กินละ ไม่คุ้มค่าเหยื่อ <laughs> ไม่คุ้ม กลับบ้านดีกว่า